สวัสดีครับ ผมน้าโรจน์นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ นี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็จะมาบอกข่าวเรื่อง Daiwa นะครับรอกหยดน้ำ Daiwa ที่ราคาถูก นะครับ เคยทำคลิปรวมไปแล้วทีหนึ่งนะครับที่จะมีรุ่นCC นะ CR CG แต่ปัจจุบันเนี้ยขายไปได้พักหนึ่งแล้วล่ะ นะครับสเปคก็คงจะพอรู้กันมาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะฮะแต่นี้เรามาทำย้ำใหม่ทีหนึ่งเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันกำลังจะหมดแล้วนะครับ มันกำลังจะหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีเข้ามาอีกเมื่อไหร่หรือเปล่านะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าที่ Daiwa จะไม่มีให้เบิกแล้วนะครับ หมดแล้วเหมือนกันขายดีมากนะฮะที่ร้านเราเนี่ยเอามารุ่นละเป็นร้อยเป็นร้อยตัวเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งรอบ6รอบ7นะฮะทั้ง CC CR แล้วก็CC นะโอ้โห นะครับหลายร้อยตัวก็ขายไปจนทุกวันนี้บอกตรงๆเลยว่า CG นะหมดไปแล้ว ตัวสีแดงๆนะฮะหมุนขวารอบ 7.5 อันนั้นหมดไปแล้วนะฮะแล้วก็ เหลือ CC กับ CR ข้างขวาด้วยนะฮะข้างซ้ายปัจจุบันก็หมดไปแล้วนะอันนี้ก็ผมก็เลยทำคลิปตรงนี้มาเพราะว่าที่ inbox กันเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่บางคน ไม่รู้ว่าบางรุ่นมันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำคลิปนี้มาก็จะได้รู้ว่าโอเคมันเหลือแต่ขวาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สำหรับ CC เดี๋ยวผมบอกสเปคย้ำให้ทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ สำหรับ CC เนี่ย CC 80นะฮะรอบเบอร์ 80 ก็ไซส์ก็จะ ไม่ใหญ่มากนะฮะถ้าสังเกตง่ายๆก็คือสีมันเป็นสีดำด้าน นะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ข้างบนตรงนี้เป็นโครเมียมกับแป้นกด free spool เป็นโครเมียมแบบนี้ นะครับ มี2รอบให้เลือกก็คือ 6.8 กับ 7.5 นะครับน้ำหนักรอกเนี่ยทั้ง2รอบเนี่ยเท่ากัน นะครับ195 กรัมพลังเบรก7กิโล คือรอกพวกนี้พลังเบรกเยอะนะข้อดีนะผมพูดถึงข้อดีของ Daiwa CC กับ CR นี่ก่อนคือเบรกเขา หนักแล้วก็ลูกปืนตำแหน่งที่เขาวางลูกปืนอ่ะ เยอะหลายจุดนะครับอย่างตัวนี้ราคาแค่ 2,000 นิดๆนะ มันแค่ 2,000 นิดๆที่เบรก7กิโลอ่ะแล้วก็5ลูกปืนนะครับ มันก็ ลื่นไหมล่ะ5ลูกปืนเนี่ยแล้วก็นี่ฮะตัวเกียร์สายเห็นไหมครับข้างในเป็นโลหะด้วยเห็นไหม นะครับขนาดบางรุ่น ที่ต้องจ่ายเงินมากกว่านี้นะของบางยี่ห้อยังเป็นพลาสติกอยู่เลยนะฮะ นะครับก็มีให้เลือกรอบ 6.8 กับ 7.5 เลือกให้เหมาะกับการใช้งานแล้วกัน นะครับ ใช้งานแบบไหนจะต้องใช้รอบเท่าไหร่ก็อย่างเราเคาะปลั๊กหรือว่าตีจิบหรืออะไรเราก็อย่าไปเล่นรอบสูงมาก นะครับแต่ถ้าเราปั่นผิวน้ำบ่อยตีกบกระโดดปั่น buzzbait spinnerbait อะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าตีปลาป่าบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องใช้รอบลากกลับที่มันค่อนข้างเร็วนิดนึงก็เลือก 7.5 ไปซะนะครับโอเค นะครับ ส่วน body อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะของรุ่น CC นะฮะ รุ่นนี้เปลี่ยน knob ได้แกะตัวนี้ออกมาข้างในเป็น knob ธรรมดาปกติถอดออกมาถอดออกมานะครับเปลี่ยน knob เข้าไปได้นะครับ แต่ต้องเป็น knob ที่ เป็นลูกปืนใหญ่นะลูกปืนจะเป็นตรงแกนใหญ่นะครับ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนลูกปืนแกนเล็กเหมือนอย่างปกติทั่วไปได้ไม่งั้นต้องยกแขนเลยยกแขนออกไปเลยแล้วก็ใส่แขนแต่งเข้ามาเลย นะโอเคนะ เข้าใจป่ะไม่รู้ <laughs> คือลูกปืนมันจะมี2ไซส์ไง knob ก็จะมี2ไซส์ไซส์ที่เป็นแกนใหญ่กับแกนเล็กไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาเป็นแกนใหญ่ นะครับ ส่วนปรับคอน spool ก็ปรับได้ตรงนี้ปกติ ระบบหน่วงเป็นระบบหน่วงแม่เหล็ก ปรับง่ายๆจากด้านนอกนี่แหละ นะฮะปรับจากด้านนอกมานี่แหละ แล้วก็เวลาเปิดนะฮะจะดึง spool ออกมานะฮะเพื่อหยอดน้ำมันหรืออะไรแล้วแต่เปิดตรงนี้นะฮะง่ายนะฮะ ปุ๊บไปที่ Open นะฮะ แล้วก็เปิดออกได้เลย นะครับ อันนี้ผมถืออยู่นี่ เป็นหมุนขวานะปกติผมชอบหมุนซ้ายมากเลยไม่ค่อยถนัดนี่ฮะหยอดน้ำมันลูกปืนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะเห็นไหมฮะ ใครที่ยังไม่มีน้ำมันหยอดก็ นี่ครับน้ำมัน Roj Fishing นะฮะ หยอดเข้ามาแล้วลื่นยิงลื่นลื่นเห็นผลเลยแหละหยอด knob หยอดลูกปืนหยอดตรงเกียร์สายตำแหน่งต่างๆ ที่มีการเสียดทานนะ มันก็จะลื่นขึ้นมาทันทีอ่ะนี่ spool ครับ นะครับถอดให้เห็นตรงนี้นะ เวลาดูแลรักษานะ ตกลงมารีวิวน้ำมันหรือมารีวิว <laughs> ก็ปรับหน่วงคนที่เริ่มตกใหม่ๆพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่นะมือเก่าก็น่าจะรู้อยู่แล้ว มือใหม่ก็เริ่มนะฮะจาก เปิดหน่วงหนักสุดก่อน ให้ max ไปเลย แล้วก็ลองค่อยๆตีในตำแหน่งที่เราไม่ฟู่ที่สุดอ่ะคลายทีละแก๊ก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 แล้วก็ตีไปตีไปส่วนเหยื่อหนักเหยื่อเบาปรับที่คอนเอา นะครับ ให้เหยื่อมันค่อยๆ slow ลงอย่าไปลงปื๊ดปัด มันก็ลดอาการฟู่ได้นะครับ เวลาตีนะ อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรนะครับ สเปคอย่างตามที่บอกนะครับ ก็เป็นรอกที่น่าใช้เบาดีด้วยนะใส่เก็บสายก็เก็บสาย 1.5 ได้ประมาณ 100 กว่าเมตรด้วยนะครับ P1 ได้ประมาณเกือบ200 เมตรเลยนะครับ ก็ อันนี้คือ CC นะ CC 80 เมตรราคา 2,000 นิดๆนะ ส่วน เจ้าตัวนี้นะ ดู เงางามขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะ ก็ 2,000 กว่าเหมือนกันตัวนี้ก็ราคากระเถิบขึ้นมาไม่กี่ร้อย แต่ที่จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับคือนี่ CR80 นะ body ทำสีเป็นสีดำเงามานะครับคอน spool มีแซมด้วยสีทองนะ เริ่มมีโครเมียมเข้ามามากขึ้นนะปุ่มปรับ หน่วงนะ ฮะ ก็มีสีสันขึ้นมานะครับ ข้างล่างก็เป็นสีดำตัดสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็ รอบก็มี2รอบให้เลือกเหมือนกันเหลือแต่หมุนขวาเหมือนกันนะเหลือแต่หมุนขวาเหมือนกันนะทีนี้คนหมุนซ้ายไม่ต้องน้อยใจ นะครับแต่จะถามกันว่าซ้ายจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมคำถามยอดฮิตนะฮะ เอาไว้ถ้ามาจริงๆก็เดี๋ยวจะมารีวิวบอกทีกันแต่ตอนนี้ของขาดนะครับใครที่จะใช้ก็เลือกใช้ขวาไปก่อนแล้วกัน <laughs> คนที่เลือกเล่นซ้ายก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะ มี2รอบให้เลือกก็คือรอบ 6.8 กับ 7.5 เลือกใช้ให้ตรงกับงาน เหมือนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้น้ำหนักรอกเท่ากันเลย CCCR ก็คือ195 กรัมนะครับ พลังเบรก7กิโลนะหมุนขารอบ1รอบเก็บสายได้68เซนก็คือรอบ 6.8 ถ้าหมุน ขาหมุนรอบ1รอบรอบ 7.5 ก็เก็บสายได้มา 70 เปอร์เซ็นต์นะ ลูกปืนเพิ่มขึ้นมาเป็น8ลูกปืนนะ8บอลนะฮะจริงๆก็7บวก1แหละ1กันกลับตัวหนึ่งนะ8ลูกปืนนะฮะลื่นทีเดียวเชียวนะครับ ก็เปิดเหมือนในรุ่นเมื่อกี้นี้แหละนะครับก็ทำการเปิดก็แบบนี้ผลักไปตรง open นี่นะฮะแล้วก็ เปิดมาหยอดน้ำมันตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ขอบ spool ก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมฮะสีทองเพิ่มขึ้นมานะครับตัวตรงตะเกียบข้างในเป็นโลหะหมดนะฮะ น่าใช้สำหรับราคานี้นะเพราะว่าปกติDaiwa เขาไม่ค่อยทำ รอกราคาแบบนี้ออกมาในตลาดให้เราเห็นเท่าไหร่นะใครจะซื้อรอกหยดน้ำ Daiwa นี่เมื่อก่อนต้องมีตัง 4,000 กว่าขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบตัดสินใจซะใครที่อยากหารอกราคา 2,000 กว่าบาทนะครับที่ได้ยี่ห้อ Daiwa แล้วก็ได้ warranty ด้วยนะครับมีประกันให้อีก1ปี นะครับแบบนี้จากบริษัท Daiwa Seiko นะฮะ แล้วก็ อย่างอื่นคงไม่มีอะไรเนาะก็ มาส่งข่าวนะฮะคลิปนี้เหมือนมาส่งข่าวไม่ใช่มารีวิวอะไรหรอกเพราะมันเคยถูกทำรีวิวไปแล้วนะครับว่า Daiwa เนี่ยที่ราคา 2,000 กว่าบาทมันกำลังจะหมดไปแล้วนะครับรีบตัดสินใจซื้อเลยนะ Daiwa CC กับ CR 80 ต้องบอกเลย นะครับฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้แบบนี้นะคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวตกปลาที่ไหนหรือมารีวิวอุปกรณ์ อะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ใครที่ จะหาอุปกรณ์ตกปลานะฮะ เข้าไปดูรีวิวย้อนหลังเลยเพราะตอนนี้มัน300กว่าคลิปแล้วนะครับลงไว้เยอะมากไม่ว่าจะเป็น รอกคันสายเหยื่ออุปกรณ์ accessory เสื้อผ้าหน้าผมเลยไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยพาเที่ยวตกปลาย้อนเข้าไปดูในช่องโรจน์ Fishing เลยนะครับส่วนจะติดต่อเราจะติดต่อได้ยังไงก็นี่ ID Line ขึ้นไว้ให้แล้ว ID Line เราเป็น Line แอดนะ เป็น Line แอดต้องใส่ตัว at sign ก่อนนะฮะ at sign แล้วก็ ROJ 575ไม่งั้นบางคน add ไม่ติดนะครับไปติดเบอร์เก่าผมก็คือ ROJ 575เฉยๆแบบไม่ได้ใส่ at นำหน้าเนี่ยเพื่อนมันเต็ม จริงๆเต็มมาเป็นปีแล้วด้วยนะฮะก็จะกดเพิ่มเข้ามาไม่ได้นะฮะแต่ ID Line แอดเนี่ยเขาไม่ fix ไงไม่จำกัดจำนวนก็เลยอัดกันเข้ามาได้เลยนะฝากเอาไว้2ตัวนี้นะใช้รีบตัดสินใจซื้อกำลังจะหมดแล้วร้านน้าโรจน์สต็อกเยอะที่สุดนะจริงๆนะใครว่าพวกนี้ ยังจะหมดแล้วอ่ะคิดดูนะ ไปละนะครับสำหรับ ผมน้าโรจน์ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศ 75 ทุ่งครุกรุงเทพไปก่อนนะจ้าวันนี้ สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยครับ Daiwa ครับ